สบายดีตอนเช้า วันนี้นะคะคณะเรามาทำบุญตักบาตรข้าวเหนียว ที่เป็นประเพณีที่สวยงามของชาวลาวที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่เนิ่นนาน ถ้ามาที่หลวงพระบางทุกๆ ครั้ง ไม่ได้ทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวนะคะ เหมือนที่เราเห็นเนี่ยก็เหมือนว่ามาไม่ถึงหลวงพระบาง คนลาวทำบุญตักบาตรนะคะ ใส่แต่ข้าวเหนียวอย่างเดียว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ชาวบ้านจะนำอาหารไปถวายที่วัดเอง เวลาที่ใส่บาตรนะคะ เขาจะหยิบข้าวเหนียวขึ้นมาปุ๊บใส่ที่บาตรเลย ไม่ต้องปั้น ถ้าเราปั้นแล้วข้าวจะแข็งติดกันหมดเลย พระฉันไม่ได้นะคะ หลังจากที่เราใส่บาตรทุกอย่างเป็นที่เสร็จเรียบร้อย คณะเราจะเดินเที่ยวตลาดเช้าชมเมืองตัวดูวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวเมืองในหลวงพระบาง เที่ยวที่นี่ต้องเที่ยวแบบย้อนยุคนะคะ ประมาณสัก30-40 ปีหลังของเมืองไทย เพราะว่าหลวงพระบางไม่มีห้างหรูหราไม่มีตึกไม่มีเซเว่นเหมือนที่เราเห็นเนี่ยค่ะตึกอาคารบ้านเรือนอยู่กันแบบดั้งเดิมชาวบ้านทุกอย่างอยู่กันแบบเมื่อก่อนของเมืองไทยนะคะ
โอ้นอไผว่าเมืองเด้อละแม่นเล่าเศร้าพี่น้องเฮาเด้อละอย่าไปเสือผาถ้าหลวงหุงเฮืองจังเบาสิไปเศร้าเด้อแม่นจังใด แม่นบ่แม่นบ่ นี่เด้อมองทางใดก็ยังใจยังเหลี่ยมเทียมทันบ้านน้องเมืองพี่เทคโนโลยีเด้อละแม่นลุดนาเขื่อนไฟฟ้าสว่างสวัย วิไลงาม